ยูทูบอีกแล้ว
เรียวไทม์เวอร์
ทีมเลยอาจารย์ครับเลี้ยง บัสเป็นคันเลนมดเป็นพี่จองอาจารย์เป็นแดน
คันนาบับเป็นคันเลย
โอ้ยมืดมาก
กินโจ๊กใส่เปลือก
นี่คันเลน
โจ๊กใส่เปลือก
อันนั้นพี่แดน
อันนี้คันนา
คันนะ วันนี้กินโจ๊ก โจ๊กอุ้ยมันน่ากินมากเลย
เนี่ยดอกแคแบบนี้นะอยากได้มากเลยนะ เอาไปต้มกินกับน้ำพริก
ต้มกินกับน้ำพริกนะฮะ โอ้กอเกตไหนกอเกตนะ
บอก
ยัง
นี่เป็นแบบ
อันนี้คือแม่น้ำอะไร
ของประปา
โอ้ ของประปาใหญ่จัง
ตอนที่
สองที่เหรอ
ซอยประชาชื่น50
เราจากที่เรา
อ๋อวัดปรมันอะไรอะปรมัยยิกาวาส
เดี๋ยวว่า
โอ้ กอเกต ไม่ใช่มันคือแม่น้ำอะไรนะฮะ
เอ๊ะหรือว่าตรงนี้วะ
น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา ก็ใหญ่เหมือนกันนะ Go ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเกร็ด กด
ไปแกล้งน้องอัศนาดีกว่า
เราไม่เห็นเกาะเกร็ดเราเขื่อนปากเกร็ดนี่อาจารย์นี่
กลับลงกลับรถ
กับรถเล็บซ้าย
จะให้เราทะลุเข้าเกาะเลยบ้าง100 วัน
บอก100 วันกับบาทร้อยเรื่อง
ร้อยเรื่องร้อยร่าง
แดดร้อนมากที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยปากเกร็ดใช่ไหม ใช่นี่ปากเกร็ด โอ้โหร้อนมาก เราวันนี้เรามาปากเกร็ดเนาะ <laughs> อาจารย์เลย ขอบคุณครับ
เอาหูฟังไว้ในนี้นะ อะไรเนาะ
โอ้ อ้าวสวัสดีนายลี่ สวัสดีจ้าไม่ไงจะซื้ออะไรกันเจ้า ซื้อหมวกเหรอ
จะเอาใบนี้
โอ้ย
โอ้
วันดีนีโม่
ลม
สวัสดีค่ะ
กับผัดไทยลี่เหรอผัดไทยซื้ออะไรหมวกกันเหรอ มันไม่ซื้อหมวกมานะ
สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวสิเมียฝรั่ง
นี่ฮาว
ซื้ออันนี้ดีกว่า ไม่ซื้อ
อุ้ย หมวก
เลยอ่ะ
พี่มันพูดได้ไหมอ่ะ
ลองดิ
เอามันไม่ใช่นกแก้วเหรอ
เอายังเอา
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวกันนะคะ
เขามาดูงาน
อาจารย์
ที่เกาะเกร็ด
ไม่ใช่เหรอ
อยากช็อตฟิลได้ไหม
เรามาเที่ยว เรามาเที่ยวดิ
เรามาเที่ยวดิ
อาจารย์ชัดไปไหน
เนี่ยจะดูดิ
ไหนอะโอ้ยอาจารย์กลมกลืนมากกูหาไม่เจอ
อาจารย์แบบ ประหนึ่งนักท่องเที่ยว
อาจารย์เป็นหนึ่งนักท่องเที่ยวอ่ะอาจารย์ไม่เข้าพวกอะฮะ
อาจารย์ไม่ครับ
อาจารย์เขามีหมวกอะเราไม่เห็นมีเลย
เออเราไม่เอามา
เออ โอ้เราจะข้ามเกาะทะเรือแล้วเกาะทะเรือไม่ใช่เกาะเกร็ดไม่ใช่ข้ามเกาะเกร็ดอะไรนะ ข้ามเรือข้ามเรือ ข้ามฟากเออข้ามฟาก มันก็มันนึกไม่ออก
ถ่ายลง
อ๋อถนนเหมือนกัน
มันจะมีถนนที่แบบ มีมอเตอร์ไซค์ตาทะลุไปจุดสุดท้ายเลย
สงสัย ไปทั่วกูวะ อ่าฮะ
ขอบคุณจ้าจับแก้ว
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อ้าว sorry กลับเข้าไปใหม่
เออ
ลืมไปว่าเขาห้ามเด็ก อีกแล้วเป็นหนึ่งแล้ว อี ขอจานนี้ก็ได้
ลอง เราไปอย่างเงี้ยอันนี้เหรอ
เข้าไปไหว้พระ
มันร้อนอ่ะ เข้าทางนี้ก็ได้ รอบัดด้วย ปิดทอง ปิดทองครับ โอ้ ห้ามผมน้ำ
แล้วบ้านไทย ให้กินมาเครื่องนี้
หนึ่งสองสาม ยิ้มครับหนึ่งสอง
มันจะหล่นสักอันไม่ได้นะ
นี่เบอร์9เบอร์9ใช่ไหม เบอร์9นี่
ทำไมได้เลขไม่ดีเลย
เบอร์ 9เขาความอุปมาอะไรเนี่ย แม้จะจรหาลาภ จงทราบดี อยู่ประจักษ์
แม้มีหมายมุ่งอยู่คู่สมอะไรคู่สมรคือ
แสวงหาง่ายดาย ภัยไม่มี ถามถึงคู่อยู่กินไม่ง่ายดาย จะสำเร็จ พลันไม่ทันจิต
กระเป๋าใส่ตังค์ไหม
นี่ โอ้โหฮะ
กระเป๋าอยู่ในเสื้อ
เพิ่งเห็นนะ อ๋อ
เดินยืดแข้งยืดขาเดี๋ยวจะพิการ
มันน่ากินมาก
เดินเยอะๆ
ผมถ้าผมเจอร้านพี่ผมต้องแวะใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหมนะ
ต้อง
หมายถึงว่าร้านกล้วยปิ้งเหรอ
เท่าไหร่นะครับ
ใช่
30ค่ะ
30
คือเอาดิ
ขอบคุณครับ
แค่พี่ไม่ได้เรียงแบบนี้ให้เฉยๆแต่สีมันเหมือนกันน่ะเหรอ
ก็เราบอกว่าเขาทำสวย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าตัดไม่ขาดตัดให้ขาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
กล้วยมีนี่แหละไอติม
ข้างในนี้ของ
อันนั้นทอดมันใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะชิมได้นะคะก็มาชิมก่อนเลยจ้ะ
มา มันไม่ได้อย่าไปชิมหลายคนขนาดนั้น
เดี๋ยว
ชิมได้เลย
ผมเอาอย่างหนึ่งฮะเอาทอดมัน
เอา 30 50ดี
เอา30ครับ
ร้านน้ำจิ้มเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ก็มาชิมได้นะคะชิมฟรี
เราได้ของเก็บมากันเฮ้ยมดกล้วย กล้วยไหมกล้วยไหม ของที่แบบเยอะมากเลยที่เกาะเกร็ดอะ ทุก ของกินเยอะมากเฮ้ยอะไรอ่ะ ของทอง
พี่
ดีมาก เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยธนาทอง อยากกินอ่ะ กินไหม
เป็นร้านซุปเปอร์สตาร์ที่นี่นะจ๊ะ อร่อยมาก
อ๋อขอบคุณครับ
วันบายวันทีละชิ้นใครเดินข้ามลง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ ลุงใจะดีมาก โอ้ยหาย อยากกินน่ะอยากซื้อเม็ดขนุนน่ะมันชื่อเม็ดขนุนใช่ปะ
ใช่ บ้านใจเย็นๆนะเรายังมีอีก
มันหนึบมันนุ่มอ่ะ นี่ไงมดเจอแล้วหมูสะเต๊ะ
ฮัลโหล หลับเหรอ ถามว่าที่บ้านกินอะไรบ้างไหม
อร่อยมาก อุ้ย ฝั่งฮอต
อุ้ยซื้อไปเล่น
อุ้ยอย่าเล่นนั้นน่ะไอ้ตั้งอ่ะ
อาจารย์นี่ผมอยากได้ผมอยากได้
มันแบบหวานหวาน หวานนี้เนี่ยซอสไหนปะ เขาไปไหนกันวะ
ไม่รู้
อร่อยมาก โอ้ เพิ่งให้มากินเมื่อกี้เลย เออกินไปเลยเออสองไม้สองไม้
สาถือไว้ให้
สองไม้แหละสองไม้แหละ โอ้อาจารย์ได้ละ ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้ไปกินข้าวกันนะคะ ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้ครัวคุณนิดค่ะ
อันนี้พี่อะไรนะพี่จองหอง พี่แดนนรก นี่เรากินค่ะ ฝีมืออาจารย์ชัดเลี้ยง น้องอัศนาหาเรื่องแหละ ซูมจนได้ใช่ไหมพี่
คนสวยต้องแบบ
สวยมาก เอาไหมลูก ลูกเอาไหม ทุกคนในนี้ก็จะอยู่แบบใน YouTube อีกแล้ว
เรียวไทม์เวอร์
อะไรฮะอร่อยไหมมา
อร่อยมาก
เหรอ อาจารย์ชัดเลี้ยง
ผู้สนับสนุนหลักของพวกเราก็คือ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์หลัก
สปอนเซอร์จ้ะ
ถ้าไม่มีอาจารย์ทันก็คงไม่มีวันนี้
ชอบมันจะสวยมากเลยนะ
ค่ะ ไอเนี้ยค่ะ14 อันนะจ๊ะ
โอเคครบขนาด
โอเคได้ค่ะ
อ๋อ มันเรียกว่าไอติมหลอด ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไอติมหลอด อ่ะได้ไหมรออาจารย์ก่อน <laughs> พูดใจกัน10 บาทเองอาลัวอาลัวอาลัว อาลัว ผมเอาอันนี้ฮะ น่ากินน่ะน่ากินมากเลยอ่ะ เหมือนของจริงอ่ะเอาอันนี้ครับผมได้ไหมครับ พี่จอง
จองไฮยอ
พี่จอง พี่จองหองพี่จองจับเอวผมแล้วพี่จอง พี่จองหอง พี่แดนนี่หายไปไหนอะพี่แดนนี่อะ
ยังไม่มา
อ๋อพี่แดนนี่อยู่นี่ พี่แดนนี่พี่แดนนี่ พี่จองได้อะไรกินบ้างอะพี่จอง พี่จอง
รักฉันยังอยู่แต่ไม่รู้เธอต้องการ
ไม่ต้องการ อืม อี อ่า พี่แดนนี่ได้อะไรฮะโอ้โห ได้ของกินไหมครับพี่แดนนี่ หุยขนมถังแตก <laughs> คนเยอะมากนั่งไหนดีอ่ะโอ้ยยืนดีปะบาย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 
เจอกัน
บาย ไป กลับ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 หอกันเลยเสียสุขมาก ได้ของกินมากันเยอะมากตอนนี้ไม่ไหวละ นี่นะฮะ เราก็ได้ของกินมาฮะ อะไรอะ ก็มีนะ ขนมอันนี้คือขนมมีมงกุฎ มีอะไรไม่รู้อะลืมชื่อแล้วว่า น่าจะอร่อยเนาะก็คือเราก็มีอยู่แค่นี้ บ๊ายบายแล้วเจอกันใน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ติ๊ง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  ติ๊งต๊อง บ๊ายบาย